ไป ให้เวลากับใจได้เรียนรู้ บางเวลาไม่เป็นไรถ้าเธออยู่ไกล บางเวลาฉันเข้าใจกามินลืมฉัน
เขาชอบทิ้งผมนะครับฟ้องเขาชอบทิ้งผมเขาชอบทิ้งผมผมฟ้อง
คิดถึงฉันสักครั้งที่ไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายแล้วเจอกันในความฝันมีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟัง
ฟ้อง
ไม่รักกันเบาๆ
ไม่ต้องรีบร้อน โอเค โอเค
Okay. Wow, wow. What do you mean?
บางเวลาไม่เป็นไร กามินอยู่ไกล บางเวลาไม่เข้าใจ กามินลืมง่ายบาง ก็ไม่ต้องเสียดายปล่อยมันไปก่อนนั้นคิดถึงเด็กสักครั้งที่ไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายเราเจอกันในความฝันมีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟัง
จ๋า Wow, good song.
ย่า ฟ้องเมื่อกี้ถือว่าฉันฟ้องเพื่อนๆดื้อนะครับผม กามิน
ชาลี
คุณดื้อมากเลย
คุณด้วยมากเลย ไม่เข้าใจคุณด้วยมากเลย
น่ารัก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 
ว่า
น่ารักน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารัก
ย่า
Yeah.
เพลงอะไร ร้องจีบหญิงเพลงอะไรได้บ้างเนี่ย นี่มันร้องเพลง นี่เพลงนี้เพื่อนเพื่อนเพื่อนๆที่ดูเราอยู่เกิดทันกันทั้งหมด กามินกามินเพื่อนเพื่อนๆพวกเราอ่ะ แก่หมดแล้ว ใช่ใช่เพื่อนเพื่อนๆเราอ่ะแก่หมดแล้วแต่น่ารักทุกคนเลย อ้าว โอ้ยเหนื่อยกูเลยกดผิด Hey, I'm Peter. I'm Peter Pocket. What's your name?
My name is Gami Pojet.
Yeah.
เธอไม่ต้องกังวล เธอไม่ต้องเกรงใจ ความรักที่ฉันฝากไว้เป็นเรื่องง่ายกว่านั้นฉันเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่อยากดูแล ห่วงใยเธอเท่านั้นขอแค่เพียงยังมีใคร ที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด ใจที่ฉันให้เธอ เธอก็แค่รับไป เธอไม่ต้องมอบสิ่ง ไหน ตอบแทนมาให้ฉัน ฉันเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่อยากดูแล ห่วงใยกามินเท่านั้น ขอแค่เพียงมีใคร ที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด ขอแค่เศษส่วนหนึ่งจากใจ ของเธอ ที่พอจะมีให้ฉัน ขอแค่เพียงยังมีใคร ที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด
โอ้ ระวังระวัง
ที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด ขอแค่เศษส่วนหนึ่งจากใจ ของมิน มีให้แน่ ขอแค่เพียงยังมีใคร ที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด
เบื่อหรือเปล่า เบื่อหรือเปล่า
หรือเปล่า
เบื่อไหม
บอกไหม
ร้านอาหารเปิดนะครับใครสั่งกับข้าวได้นะครับผมยกเว้นคะน้าหมูกรอบยูเซคะน้าหมูกรอบ
하나무꺼
เออชัดมากเลยแต่ไม่ตกใจละ กระเพราแหมรอเรือโชว์รอเรือ กระ
กลับ
กระ
กรึกรึ
กระ
กรึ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  wait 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 กรึ
อืม
กรึโอ้กรึ
ว้าว กระเพราหมูสับ
กรักกรักกรักเผามูสา
อืมเก่งนะเนี่ย
อืม
แฟนใครเนี่ยฮะ
Yeah, I'm from Thailand.
เอ อย่าย่า เออ
Yeah.
คะน้าหมูกรอบ
คะน้าหมูกรอบ
คำนี้ชัดสุดนะครับผมเออแฟนใครเนี่ยเก่งจังเลยเออเออ
เก่งจังเลย
อืมอืม อืมอืมอืมแฟนใครไม่รู้
ฟ้ายังมีตา ที่ฟ้านั้นจะมา ร่วมทางอยู่กับฉัน คืนวัน ที่ได้ละกายใจ ให้ยังพอมีแรงสู้ไป อย่างน้อยยังมีเธอ เป็นเหมือนเส้นชัย และทุกๆครั้งที่เสียอะไรไปเท่าไรก็คิดทุกครั้งว่าได้อะไรมาและพบว่าฉันโชคดีสักเพียงใด ที่พบเธอ อยู่กันอย่างนี้นานๆนะเธอ จากกันวันไหนฟ้าคงจะผิดหวัง อยู่กันตรงนี้หัวใจ จะฝากฝังใส่มือเธอนะ อย่าไปไหนอย่าไปไหนอย่าไปไหน น้อง เมื่อฉันลืมตา ก็ขอแค่ได้มองเห็นเธออยู่กับฉัน หนทางจะไกล สุดขอบฟ้าไม่หวั่น ได้รางวัลเป็นเธอมาแล้วที่มันก็รู้ว่าฉันยังมีเธอ อะไรไปยังมีเธอเป็นเหมือนเส้นชัย และคิดทุกครั้งที่เสียอะไรไปเท่าไรก็คิดทุกครั้งว่าได้อะไรมาและเพราะว่าฉันโชคดีสักเพียงใด ที่พบเธอ อยู่กันอย่างนี้นานๆนะเธอ จากกันวันไหน FC คงผิดหวัง อยู่กันตรงนี้หัวใจจะฝากฟ้า ใส่มือเธอนะ อย่าไปไหนอย่าไปไหน อย่าไปไหน ผิดความตั้งใจ ที่เป็นของฟ้า
ชาลี
อยู่กันอย่างนี้นานนานนะเธอ จากกันวันไหน FC คงผิดหวัง อยู่กันตรงนี้หัวใจ จะฝากฟ้า ใส่มือเธอนะ ไปหยุดร้องก่อนเดี๋ยวเพื่อนๆเบื่อ
ขอบคุณค่ะ
อืม